จิ๊กซอว์ตัวที่1ก็คือเรื่องความชื้นหรือน้ำ จิ๊กซอว์ตัวที่2ก็คือเรื่องปรุงห่มบ่มฟื้นดินจิ๊กซอว์ตัวที่3ก็คือเรื่องชีวิตในดินนะฮะขอต่อจิ๊กซอว์ตัวที่3นิดหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องสัตว์เล็กๆนะฮะพวกเราบางทีเห็นปวกโอ้ยกลัวใหญ่ต้องเอายามาฉีดเพราะว่าเดี๋ยวปวกมันกินกัดกินรากผมยืนยันนะฮะปวกไม่กินของมีชีวิตไม่เหมือนมดคันไฟ นะครับถ้ามดคันไฟเนี่ยนะฮะมันจะคาบเอา เพี้ยหอยลงไป นะฮะ ลงไปเกาะที่รากนะฮะแล้วก็ กัดรากบางส่วนแต่ปวกนี่นะฮะผมยืนยันเลยว่ามีประโยชน์มากและในลำไส้ปวกเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่ง นะฮะที่สามารถ แตกตัว ฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินได้เหมือนไส้เดือน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้นะครับแต่ให้ดำเนินการตามแบบที่ผมบอกก็คือให้ทำแบบที่ผมบอก นะฮะก็คือปล่อยฮะปล่อยชีวิตในดินแล้วก็ไส้เดือนไม่ได้ทำให้ดินเนี่ย เหนียวหนับไม่ใช่ฮะไส้เดือนนี่ทำให้ดินร่วนขึ้น นะครับเข้าใจกันใหม่ นะครับหลายเรื่องที่พวกเรายังไม่เข้าใจกันแล้ว ก็มองไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ ในเมื่อเราทราบจิ๊กซอว์ตัวที่3แล้วนะฮะจิ๊กซอว์ตัวที่4นะฮะ ดินจะเป็นยังไงก็ช่าง เราไม่สนใจดินไม่สนใจ pH ดิน นะครับ pH ดินจะเป็นกรดจะเป็นด่างจะเป็นเกลือเราไม่สนใจ นะ ฮะเพียงแต่ว่าอย่ามากเกินไปเป็นกรดเป็นเค็มจัดเงี้ยนะฮะไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ หรือเป็นด่างจัดอย่างเงี้ยสัก90อย่างเงี้ยไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง หรือเป็นกรดจัดสัก2-3เงี้ยลงไปเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ามันเป็นกรดแบบที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยนะฮะ ผมจะไม่ห่วงเลยถ้าเราสร้างหน้าดินใหม่ นะครับ โดยหลักการและวิธีการที่ทำกันอยู่ก็คือพวกเราส่วนมากถ้าเป็นกรดนี่เราก็จะเอาปูน นะฮะเอากลุ่มตระกูลคาร์บอเนตไปโรย นะฮะเพื่อลดความเป็นกรดลงอย่าไปทำนะฮะเสียเงินเปล่า นะครับพวกเราลองนึกสิเวลาดินเป็นกรดมันไม่ได้เก็บเป็นเฉพาะผิวดิน มันเป็นลึกลงไปหมดเลยแล้วกำลังดินมันสูง คุณเอาด่างเนี่ยกำมือหนึ่งไปโยนใส่เนี่ยมันสะเทินแป๊บเดียวมันก็หมดมันก็เป็นกรดเหมือนเดิม คุณเป็นด่างคุณไปสะเทินแป๊บเดียวมันก็หมดมันก็เป็นด่างเหมือนเดิม นะครับดินเค็มนะฮะ นั่นมันมีวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะพูดแล้วผมจะแสดงให้เห็นนะ ว่าดินเค็มมันเป็นยังไง นะครับ ซึ่งท่านรองอนุวัฒน์ท่านก็ถามผมหลายครั้งอาจารย์มั่นใจเลยว่าดินเค็มอาจารย์แก้ได้ ผมก็ไป แอบจัดการที่ที่เรามีอยู่มันเป็นดินเค็ม นะฮะตอนนี้ค่อยๆปลูกทีละเรื่อง นะครับแล้วผมจะโชว์ท่านอนุวัฒน์ถึงแม้ท่านจะเกษียณไปแล้ว ผมก็มั่นใจว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องตำแหน่งท่านแต่ผมสนใจว่า ผมสามารถตอบข้อข้องใจที่ท่านสงสัยผมได้ไหม นะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องทำให้เห็น ไม่ใช่พูดแต่ปากแบบที่เราเห็นกันอยู่ นะครับ ทำให้เห็นเลยว่าโอเคถ้าจะแก้ดินเค็มต้องทำอย่างนี้นะฮะ หิน ดินกรวดดินทรายหิน ดินลูกรังเอยที่บอกว่าปลูกไม่ได้เลยผมใช้เวลาแค่ ไม่ถึง15วันปลูกได้ทุกอย่าง จากดินหินดินทรายเนี่ยดินกรวดเนี่ยกลายเป็นดินร่วน นะครับตรงนี้ถึงจะบอกว่าจบ นะฮะ พวกเรารู้แล้วนะว่า1น้ำ2ก็คือความชื้น นะครับ1ความชื้น นะฮะ2ดินต้องไม่เปื่อย3ดินต้องมีชีวิต นะ4เราต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมนิดหนึ่งว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ข้อ4เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าดินมันมีปัญหาเรื่องเป็นกรดเป็นด่างดินเค็มหรืออะไรสร้างหน้าดินใหม่ครับ การสร้างหน้าดินใหม่ไม่ต้องไปทำอะไรครับนะฮะ ห่มปรุงห่มบ่มฟื้นดินก็คือเอาอินทรีย์วัตถุมาถม นะฮะ อย่างเช่นใช้ฟาง ใช้ชานอ้อย นะฮะ มาห่มไว้นะฮะแล้วก็เสร็จแล้ว และเสร็จแล้วปลุกชีวิตในดินขึ้นมานะฮะอันที่4ก็คือชีวิตในดิน นะครับ อันที่5คือเดี๋ยวอันที่5ก็คือชีวิตในดิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตในดินเนี่ยนะฮะพวกเราลองนึกดูชีวิตในดินเนี่ยเวลามันขึ้นไปเวลามันอยู่ในดินเนี่ยนะฮะพวกเราลองนึกถึงว่า พอมันมีอินทรีย์วัตถุปั๊บ นะฮะ พวกแมลง หรือสัตว์เล็กๆต่างๆมันก็จะมาย่อยอินทรีย์วัตถุตรงนี้ นะฮะก็คือกินเข้าไป จากใบใหญ่ๆ นะฮะ จากใบใหญ่เนี่ยมันก็จะย่อยลงเล็กลงเล็กลงเล็กลงและขณะเดียวกันก็จะมีพวกราต่างๆมันก็แผ่ ใยมัน กินเส้นใยกินพวกซากพืชเหล่านี้แบคทีเรียต่างๆมาช่วยย่อยลงไป นะฮะตอนนี้นั่นก็คือ ส่วนหนึ่งของห่วงโซ่นะฮะเพราะถ้ามี พวกราพวกแบคทีเรียเสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัวกินรากับตัวกินแบคทีเรีย นะฮะ จน พัฒนาไปจนถึง จากราและแบคทีเรียมันจะพัฒนาไปจนถึง ไรเล็กๆที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นะฮะไรเหล่านี้ก็จะมากินพวกนี้เต็มไปหมดเลยแล้วไรเวลามันอยู่ตรงนี้มันก็จะต้องพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นก็คือ ทำให้พื้นที่ตรงนั้นให้เหมาะสมกับมันอยู่ อย่างเช่นมันจะขุดรูมันจะวางไข่นะฮะ เวลามันขุดรูหรือวางไข่เนี่ยมันล้วนแต่ไปทำให้ดินร่วนซุย แล้วสมมุติว่าไรตัวหนึ่งเนี่ย นะฮะมันต้องอาศัยรูแค่นี้ไอตัวกินไรอ่ะมันต้องใหญ่กว่าตัวไร นะฮะมันก็ เวลามันจะเข้าไปกินพวกนี้ในรูในไรมันก็ต้องขยายรู มันก็จะกลายเป็นรูขนาดนิ้วนาง นะฮะ พอรูขนาดนิ้วนางเสร็จปุ๊บไอตัวกินไรเนี่ยนะฮะมันก็มีศัตรู มันก็จะมีตัวกินไร นะฮะ มันก็ตัวใหญ่กว่ามันก็จะ เวลามันจะนี่มันก็ต้องพัฒนาตัวมันเองขึ้นไปเลยมันจะมีสัตว์ที่เป็นห่วงโซ่อาหารคือจากเล็กไปหาใหญ่ นะฮะแล้วภายในดินเนี่ย นะฮะแค่เอา เหล็กเล็กๆเนี่ยแต้มขึ้นมาเนี่ยแล้วไปขยายดูเนี่ยนะแค่ตรงนั้นเนี่ยนะโอ้โห ชีวิตในดินมหาศาล นะฮะถ้าดินสมบูรณ์ ชีวิตในดินมหาศาล นะครับแล้วพวกเรานึกถึงว่าอาณาเขตอิทธิพลรากพืช ชีวิตในดินตรงนั้นมันจะสักขนาดเท่าไหร่ นะฮะ เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ พอชีวิตในดินตรงนั้นมหาศาลแล้วอันนี้ มันก็จะมีสัตว์ต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันจะมาทำให้ดินเนี่ย ค่อยๆคลายตัวแล้วตัวสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ชีวิตในดิน นะฮะ กับดินดีขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพูดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่6ก็คือฮิวมัสและฮิวมิก นะก่อนที่ผมจะเข้าสู่เรื่องวัสดุฟื้นฟูดินกันคือตัวที่7นะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องพวกนี้เพราะว่า ฮิวมัสและฮิวมิกเนี่ยมันเป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานกับพวกจุลินทรีย์ หล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ขึ้นมาและในขณะเดียวกันมันทำให้ดินนี่เดี๋ยวผมจะพูดในอันนี้แต่ว่าผมจะขอพูดเรื่องชีวิตในดินก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตในดินเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก นะฮะพวกเราไม่รู้หรอกว่าในขณะที่พวกเรา พ่นยาในขณะที่เราพ่นข้างบนเนี่ยนะ ฮะ แล้วที่เหลือนี่ยามันจะตกลงข้างล่างนะฮะมันอยู่ข้างบนแค่ 4% ที่เหลือนี่ 96% มันอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วเสร็จแล้ว ข้างล่างนี่ชีวิตในดินตายห่าหมดครับ พอตายห่าหมดเนี่ย ปัญหามาละ เพราะพวกเราชอบคิดว่า เวลาจะบำรุงพืชนี่ก็เอาแค่ เอาแค่ ปุ๋ยหว่านลงไปแล้วเอาน้ำลดเดี๋ยวน้ำละลายปุ๋ยเนี่ยต้นไม้ก็เอาไปกินได้ไม่จริงนะครับ ไม่จริงนะครับ น้ำละลายได้แค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งต้องอาศัยชีวิตในดินเป็นตัวแตกตัวให้ นะอย่างเช่นพวกฟอสเฟตที่มันอยู่ในรูปของที่มันโดน fix ไว้ นะครับ มันต้องอาศัยจุลินทรีย์ นะฮะ ไนโตรเจนที่มันไม่พอเนี่ยมันต้องอาศัยจุลินทรีย์ตรึงลงมานะและอีกหลายอย่างอาศัยจุลินทรีย์หมดเลย นะฮะผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะฮะเกิน 70-80% นะฮะซึ่งผมยังไม่เจอตัวเลขที่เขาวิจัยออกมาถ้าเจอผมก็จะเอามาเผยแพร่ต่อ นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตในดินเป็นเรื่องที่ สำคัญมากพวกเราสังเกตดูครับ ว่า บางทีเอาดินไปวิเคราะห์ตรวจวิเคราะห์เอ๊ะทำไมต้นนี้มันขาดธาตุนู้นธาตุนี้เอาดินไปอ้าวก็ในดินมันเยอะแยะทำไมเอาขึ้นไปไม่ได้ก็มันโดนฟลิกไว้อะ เพราะไม่มีตัวแตกตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องมาพ่น การพ่นให้อาหารพืชทางใบนี่นะฮะ มันเหมือนน้ำเกลือ นะครับพ่นไปแล้วเนี่ยตัวที่ธาตุที่เคลื่อนย้ายง่ายเนี่ยนะฮะมันก็ไปได้ทั่วธาตุที่เคลื่อนย้ายได้ปานกลางกับยากเนี่ยมันพ่นไปไหนมันก็อยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วก็ต้องมาพ่นบ่อยๆพ่นบ่อยๆผมก็เคยผมก็ถามทุกคนว่าน้ำเกลือกับข้าวแกงอ่ะไหน มันแพงกว่ากันทุกคนก็บอกน้ำเกลือแพงกว่า ผมถามว่าน้ำเกลือกับข้าวแกงเนี่ยเอาไปวิ่ง100 เมตรอ่ะให้น้ำเกลือกับให้กินข้าวแกงจานหนึ่งอันไหนวิ่งได้ไกลกว่าทุกคนก็บอกข้าวแกง แต่ทุกคนก็ยังใช้น้ำเกลืออยู่ก็คือพ่น ทางใบคนกินอาหารทางปากพืชกินอาหารทางราก วันใดคนต้องให้น้ำเกลือแสดงว่าคนนั้นแย่ละ วันใดพืชต้องพ่นทางใบแสดงว่าพืชตรงนั้นแย่ละ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่าย มันก็สมควรจะต้องแพงสมควรที่พวกเราจะต้องมาโวยวายกันว่า ยิ่งทำค่าใช้จ่ายยิ่งสูง เรื่องเหล่านี้ที่ผมตำหนินักการเกษตรทั้งหลายว่าเฮ้ยทำไมคิดเรื่องยากๆให้ชาวบ้าน นะ ไม่เคยคิดเรื่องง่ายๆให้ชาวบ้านเลย นะครับคิดแต่เรื่องให้ชาวบ้านเสียเงิน นะซึ่งผมตำหนิในที่ประชุมประจำจนเดี๋ยวนี้ผมไม่อยากตำหนิแล้วสาเหตุเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีคนคบผม นะฮะ เพราะให้ผมเข้าประชุมทีไรก็โดนผมก็ผ่าวงนี้แล้วเขาเถียงกันไม่ออก นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่าชีวิตในดินมีส่วนสำคัญนะฮะพอชีวิตในดินสำคัญแล้วตอนนี้เราถามว่าเอ๊ะเรารู้พวกนี้หมด เราจะทำยังไง นะ ถึงจะทำให้ดินฟื้นฟูได้นะฮะ เราก็ต้องมาคุยเรื่อง นวัตกรรมหรือวัสดุฟื้นฟูดิน นะฮะ เราจะทำให้ดินฟื้นฟูได้ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็คือสิ่งแรก นะฮะความชื้นต้องถึง สอง หน้าดินต้องไม่เปื่อย นะสามชีวิตในดินต้องมี นะฮะ ชีวิตในดินต้องมี นะฮะ แล้วก็ พอเราได้เรื่องพวกนี้เสร็จปุ๊บนี่นะฮะเราก็ มานี่ละมาจัดการละนะฮะถ้าทำหลักแบบหลักการทั่วๆไปก็คือ2 ปี 5 ปีดินถึงจะเริ่มฟื้นโดยที่เราต้องไม่ไปแตะต้องมันนะ แต่ทุกวันนี้มันทำไม่ได้หรอกครับเพราะมันเป็นพืชเราต้องทำพืชเศรษฐกิจเราต้องทำมาหากินถ้าเราปล่อยงั้น เราก็ ไม่คุ้มเพราะว่าเราไม่มีที่ทำกิน นะฮะ เพราะที่ทำกินเดี๋ยวนี้แพงแล้วก็ หายากนะครับเพราะฉะนั้น มันต้องทำช็อตต่อช็อตต่อช็อตโดยที่ไม่สามารถว่างเว้นได้แล้วมันทำให้ดินไม่ฟื้นตัวสักทีหนึ่ง นะฮะ แต่นะฮะ พวกเราชาว PRM เนี่ยค้นพบวิธีการก็คือ เราเอาทุกส่วนที่มันเป็นจำเป็นเนี่ยมาประกอบเป็นเรื่องหนึ่งนะขึ้นมาแล้วก็ใช้นวัตกรรมนะฮะเป็นตัวช่วยเป็นตัวเร่งนะฮะ ซึ่งเราเรียกว่า วัสดุ ฟื้นฟูดิน นะฮะ วัสดุฟื้นฟูดินซึ่งเรื่องวัสดุฟื้นฟูดินเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มผมจะเอามาพูดเป็นคอร์สใหม่นะฮะเป็น period ใหม่นะฮะแยกเป็นเรื่องเรื่องเรื่องให้ว่าโอเคหลักคิดในการทำวัสดุพื้นดินฟื้นฟูดินมาจากไหน จากสูตร1สูตร2สูตร3แล้วสูตร4นะฮะมันมาจากอะไร เราหลักแล้วตัวสำคัญในการทำวัสดุฟื้นฟูดินในนั้นมันมีอะไร นะมันมีอะไร นะฮะ ตรงนั้นแหละนะฮะที่ จะให้พวกเราไป ลองใช้ลองทำกันดู นะครับลองทำกันดูแล้ว เราก็จะเข้าสู่การแก้ปัญหาเรื่องดินแบบ ทางลัดที่สามารถตอบสนองต่อสภาพเศรษฐกิจของเราทุกวันนี้ในเรื่องที่ดินแพงเราไม่สามารถว่างเว้น การทำเกษตรได้เพื่อจะให้ดินมันฟื้นตัวนะฮะตรงนี้โอเคเป็นหลักนะฮะขอบคุณครับ